เป็นใบนัด
ขึ้นหน้าของน้องเขาเป็นไงบ้าง
ค่ะก็วันนี้นะคะก็ได้มีการไป ที่โรงพยาบาลนะคะไปตรวจ ตรวจท้องอะค่ะเพราะว่า
ครับ
พี่ชายก็จะมีอาการ ไออะค่ะไอแล้วก็อาเจียนออกมาเป็นเลือด
อือฮึ
ค่ะแล้วก็เมื่อเช้าจากเมื่อวานด้วยนะคะเมื่อวานก็ ไอแล้วก็อาเจียนออกมาเป็นเลือดเมื่อเช้าก็เหมือนกันค่ะวันนี้ก็เลยไปหาหมอ
อืม
ค่ะ
อืม
คุณหมอก็เลยส่งตัวไปโรงพยาบาลเจ้าพระยาค่ะให้ไปตรวจพรุ่งนี้
อืมแล้วเบื้องต้นนี่หมอได้บอกมาเป็นอะไรสาเหตุของที่อาเจียนเป็นเลือดนะ
น่าจะเกี่ยวกับทางสมองอะค่ะ
อืม
แล้วก็แต่ว่าทางเจ้าตัวเองค่ะที่โดนทำร้ายอะพี่ออสอะค่ะ
อืมอืม
ก็ว่าเขาเจ็บที่ท้อง
ท้อง
นะคะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาโดนตรงเขารู้สึกเจ็บตรงนี้ค่ะเยอะ
อืม อืม
ค่ะ แต่ว่าหมอก็ให้ไปตรวจตาเพิ่มด้วยค่ะเพราะว่าตาเขามองไม่ชัดตาเขา เหมือนมองความชัดของเขามันน้อยลงอะค่ะ
ลดลง
ค่ะ
อืม
ก็เลยหมอส่งให้ไปตรวจ ตาเพิ่มเติมพรุ่งนี้ค่ะที่โรงพยาบาลเจ้าพระยา
อืม ใครเข้ามาพูดคุยกับเราไหมฝ่ายที่ทำร้ายเรา
เมื่อวานมีมาหนึ่งคนค่ะแต่ว่าเขามาพูดในลักษณะที่ว่าเขาไม่ได้ทำอะค่ะ
ปฏิเสธ
ค่ะปฏิเสธ
เป็นใครฮะ
เป็นคนที่ใส่เสื้อสีออกชมพูม่วงๆ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่ลงไปรุม
คนที่ทำร้ายค่ะคนที่ทำร้ายเขาด้วย
ที่ทำร้าย เป็นกู้ภัยไหมฮะ
เป็นค่ะ
เป็นกู้ภัย
อ่าฮะ
เป็นกู้ภัยอยู่แถวนี้รับผิดชอบตรงนี้
เป็นกู้ภัยที่อยู่วิ่งอยู่บริเวณนี้ค่ะแต่ว่า
อืม
ไอ้ที่เขาพักอาศัยอยู่อาจจะไม่แน่ใจว่าเขาอยู่ที่ไหนอะค่ะ
แต่รับผิดชอบกู้ภัยแถวนี้
ใช่ค่ะ
ยืนยันว่าเป็นกู้ภัยนะฮะ
เป็นกู้ภัยค่ะ
แล้วเราว่าไงฮะ
แล้วก็รับฟังค่ะรับฟังว่าเขาเล่าก็ตามที่เขาเล่าค่ะก็รับฟัง
อืมอืม
ก็ยังไงก็เดี๋ยวก็ดูคลิป
ว่าไงนะฮะ
เบื้องต้นตำรวจยังไม่เคยติดต่อเข้ามาค่ะ
ยังไม่มาเลยเหรอ
ยังเลยค่ะ
ไหนตำรวจบอกว่านัดคุยกันวันจันทร์
ไม่มีใครติดต่อเข้ามาเลยค่ะ
แล้วเราจะไงต่อไปไงฮะ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะพาพี่ชายไปหาหมอไปตรวจตา
ตรวจตาก่อน
ค่ะ
อืม
แล้วก็ แจ้งความไว้ครั้งแรกละตำรวจระบุให้แค่3 คน
ครับ
แต่ว่าในคลิปมันมีมากกว่านั้นนะคะ
มากกว่านั้น
ค่ะ
แล้วช่วงเกิดเหตุมีใครเห็นบ้างฮะ
ค่ะ
ช่วงเกิดเหตุมีใครเห็นไหม
มีเห็นค่ะมีเห็นเยอะเลยค่ะ
มีเยอะเลย
ค่ะ
เขาพร้อมเป็นพยานเราไหม
พร้อมค่ะ
คนกระทำบ้างฮะ
ก็ ผิด กระทำแล้วค่ะก็อยากให้แบบ สำนึกอะค่ะ ให้ยอมรับ
อืม
ว่ามันกระทำจริงๆอะค่ะไม่ใช่ว่าโบยไม่ใช่ว่า แถค่ะแถไปเรื่องอื่นเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
ก็อยากให้แบบสำนึกจริงๆด้วยความจริงใจอะค่ะ
อืมถ้าเกิด
เพราะว่ายังไงเราก็ยังอยู่ด้วยกัน
มาสำนึกนี่เราทำไงฮะถ้าเกิดเขามาขอโทษสำนึกเนี่ย
ค่ะ
เราจะทำไงฮะ
ก็ต้องขอโทษกับพี่ชายกุ้งอะค่ะ
ครับ
ขอโทษกับผู้บาดเจ็บเองค่ะแล้วก็ในส่วนเรื่องอะไรก็ว่ากันไปค่ะ
อืมอืมอืม อืม งานวัดตลอด
ช่วยตลอดครับ
นิสัยใจคอเป็นยังไงฮะ
งานศพงานอะไรทุกเรื่อง พิธีการเรื่องพระเรื่องอะไรเนาะ
ครับ
ไพโรจน์นี่ทำคนเดียว
ครับ
งานศพก็มาช่วย ทุกอย่างถือตาลปัตรตอน
อืม
ที่จะขึ้นเผาเมรุเผาอะไรเชิญประธานขึ้นมาทอดผ้า
อืม
เขาเนี่ยจะเป็นคนถือตาลปัตรส่งให้
อืม
แล้วก็จัดระเบียบพร้อมเลยนะ
เขากินเหล้าสูบบุหรี่ไหม
ไม่ถูก
แล้วเขาเคยมีนิสัยเกเรอะไรใครไหมฮะ
ไม่มีครับชอบเล่นกีฬา
ไม่มีอะไรแล้วลุงคิดว่าที่ก็มีโดนปัญหากันเนี่ยเพราะอะไร
มันก็ไม่น่ามีปัญหาเพราะมันเห็นคนเจ็บแล้วมันก็คนมันชอบช่วยคนไง
อืมอืมอืม
ไปช่วยแล้ว เขาคงจะยังไงก็ไม่รู้นะ
อืม เขาบอกว่า
ไม่น่าทำครับ
ไม่น่าจะอืม
คนพิการอย่างนี้มันแล้วถามว่าคนพิการที่มาช่วยงานวัดเนี่ยมันอยู่งานศพเฝ้าศพ ทุกคืน ใครมาเฝ้าอยู่คนเดียวก็อยู่ถึงได้เวลา2
อืม
ชั่วโมงลุกมาจุดธูปคนเดียวมันก็ทำ
ทำเลยแล้วอืม
เก่งคนนี้เก่งช่วยงานวัดเจ้าบ้านนี่ชอบ